9 ปีกับ28 ปีครับ ก็ใกล้เคียงครับแรมโบ้อาวุโสกว่า1 ปีครับ
โอ้ใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆ
แม่ ปกติแรมโบ้นี่มวยฝีมือนะครับ ชื่อแรมโบ้ครับแต่ฝีมือนี่จัดมากครับไม่ใช่ประเภทสไตล์บูล้างผลาญนะครับ
เป็นประเภทอาวุธสวยงามนะครับเข้าออกรวดเร็ว โอ้โหวันนี้มาอย่างกระยักเลยครับ อับดุลลาอานิส
โอ้สาวเป็น10ครับแต่ไม่โดนเลยครับ
อ้าวลื่นครับไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ครับนิ่งๆครับแรมโบ้ครับ แล้วดูแกเก๋าอะครับ
สายยันไว้ครับแม่แต่ตัดล่างยังไม่ถึง
ตัวสูงจริงครับอับดอลลาครับ เอาละแม่ขวางหน้าได้ครับแรมโบ้กดลงมาแล้วครับ ยังไม่ได้ตีครับ ขยโยกขยโยกเข้ามาครับอับดอลลา โอ้ย
โอ้โหเจอแข้งซ้ายแรมโบ้ครับชิงเตะก่อนเลย แหมมัวแต่เล็งนานครับเหนียวไกลนาน
โอ้ยสาวมาเนี่ยครับไม่โดนเลยครับ เป็น10หมัดเลยนะครับ โอ้แรมโบ้แกกันได้หมดเลยครับ
เหมือนกับว่ายน้ำเข้ามาเลยครับ
โอ้หักศอกก็ไม่โดนเตะก็หลุดแม่ โอ้หล่อครับแรมโบ้แม่ยิ้มหวานๆให้ครับเตะหลุดก็ไม่ซ้ำครับโอ้โหแต่แข้งขวานี่
อ้าวลื่นอีก
ครับ
<laughs> ดาราบอกเขามั่วมาแล้ว
ก็หวังแล้วครับอับดอลลานิสครับ โดนสักหมัดนึงนี้ก็น่าจะทำให้พี่โบแก สะดุ้งบ้างแล้วครับ โอ้แต่พี่โบแกนิ่งจริงครับ โอ้ดูจังหวะ ความเก่าอาศัยเหลี่ยมตัวกระชากครับโอ้โหจากอยู่ในตำแหน่งที่เสียเปรียบนี้ได้เปรียบเลยครับ
อ้าวโอ้โหถีบโดนกระจับครับอับดุลลานิส ทำท่าเซ็งนิดๆครับไปกันต่อครับ หวดซ้ายครับ โอ้รูปร่างแกโยงโก้ดีจริงๆ ต้องระวังเลยครับแรมโบ้เข้าไปนี้หมัดสวนแบบนี้แหละครับหมัดขวาครับ แรกๆมันยังอาจจะไม่โดนครับแต่หลังๆนี่ยังไม่ทราบ
แม่แต่จังหวะดักแล้วออกแข้งของแรมโบ้นี่ทำได้ดีครับ ดูครับ โยกหลบกระโดดเข่าลอยเข้าใส่ครับโอ้ย แม่ชกแบบนี้นี่อับดอลลานี่สิเปลืองแรงครับ เหวี่ยงเยอะครับวืดวาดครับ ใกล้ๆใกล้ๆครับอยู่ใกล้ๆ
ขวารัวขวาต่อยซ้าย รัดไว้ตี โอ้เร่งเลยครับตั้งแต่ต้นยกครับอับดุลลานิส
โอ้โหแข้งขวาของแรมโบ้ครับ แล้วก็กดลงมาครับ โอ้แกรัดอยู่เลยครับ
เดินขยับเข้ามา โอ้โหเจอขวาลักต่อยแล้วก็ศอกตามครับ เร็วจริงๆครับ จากนั้นก็กอดไว้ทำอะไรไม่ได้ครับอานิส
แม่คะแนนความมุ่งมั่นกระตือรือร้นความพยายามเกินร้อยครับอับดอลลานิสครับขอความแม่นเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยครับ
ก็ต่อยด้วยความระมัดระวังตัวครับแรมโบ้
มาครับแข้งมาแล้วครับอับดอลลานิสครับ โอ้ยแต่ก็โดนแข้งของแรมโบ้คืนไปอีกครับ เนี่ยครับก็ยังต่อยไม่โดนครับ สลับการ์ดครับ
โอ้โหเข้าไปเจอแข้งซ้าย โยกเขย่ารอ เกี่ยวไว้เททิ้งลงไปครับ
ล้มบ่อยๆก็ไม่ดีครับ เปลืองแรงครับ
โอ้โหเจอศอกขวาครับเต็มๆแต่ฉวยโอกาสจังหวะ2ดีนะครับแรมโบ้
แล้วเรื่องวงในนี่ไม่ต้อง ถามกันเยอะเลยครับดูครับ
ก็ถูไปไถมาบริเวณเชือกนี่แหละครับ
ออกอาวุธไม่เยอะนะครับแรมโบ้ครับแต่ออกแล้วเข้าครับนี่ครับดูเข่าครับ โอ้ไอคิวมวยประสบการณ์นี่เหลือล้นจริงครับแรมโบ้แต่อย่าพลาดนะครับไม่ใช่ไม่เคยพลาดนะครับ ก็เนี่ยแหละครับเก๋าๆอยู่ดีๆโดนเปรี้ยงล่วงได้ครับ
เข้ามายันไว้ครับแข้งขวาไป แม่ดูเหมือนว่าเก้ๆกังๆนะครับการออกอาวุธของอับดอลลาอานิส
โอ้ศอกอีกแล้วครับอ้าวโดนแล้วครั้บอย่างที่บอกครับโอ้ต้องผวาก่อนเลยครับ
เอาโอ ย ต่อย3โดน1ก็ยังดีครับและเป็น1ที่หมัดทรงพลานุภาพซะด้วยอ้าวมาอีกแล้ว
อ้าวโดนอีกแล้วครับ โอ้ต้องกอดด้วยครับ แม่ ดูรัดสามเหลี่ยมกากบาทเลยครับแรมโบ้
โอ้เหวี่ยงแล้วได้ลุ้นเลยครับหมัดของอับดอลลาอานิส
ครับมีหรือเปล่า
มีกำลังใจครับ ขยับเข้ามา อ้าวโดนแข้งซ้ายแรมโบ้ครับ โอ้เหนื่อยครับ คนละแข้งครับอ้าวหลุดครับเจอแข้งของแรมโบ้ แม่แกบุกจริงนะครับแต่ว่าเข้ามาค่อนข้างหลวม
ดูแรมโบ้ครับ ก็อย่าประมาทละครับ แหมบนเวทีอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับดูครับ
โอ้โหต้องโน้มลงมาเลยครับแรมโบ้
โอ้โหดูครับพอเทียบกันเห็นเลยครับส่วนสูงนี่ต่างกัน พอสมควรครับ เกือบ10 เซนติเมตรนะครับ
โอ้ย <laughs>
แม่ อุ้ยเหวี่ยงหมัดของแรมโบ้ก็โดนของอับดาลาก็โดนครับ เหมือนจะเริ่มช้าลงแล้วครับแรมโบ้ครับ
โอ้เจอเข่าครับเข้าไปซ้ายไม่โดน แหมหมุนไปหมุนมาไม่ทราบว่างงเองหรือเปล่านะครับ วันนี้แหมอาจารย์ธวัชชัยนี่อาจจะเหนื่อยนะครับ โดนเททิ้งลงไปอีกแหมมองหน้าเลยครับสายหน้าเดียเลย
นี่แหละครับ เหลี่ยมตัวครับของแรมโบ้ครับเหลี่ยมมวยไทยครับ โอ้มีหักศอกสั้นๆครับกระชากตี ได้ไหมโอ้สองทีนี้ แหม่นี่ถ้าเป็นมวยไทยแบบ5 ยกนี่ แทบจะปิดกล่องแล้วนะครับแรมโบ้
เฮตึมเฮตึมแน่นอนครับ
แต่3 ยกแบบนี้นวมเล็กๆ4 ออนแบบนี้ แหม่เป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับนาทีเดียวก็มีผลนะครับ
วันนี้เหนื่อยด้วยกันทั้งคู่เลยครับทั้งแรมโบ้ทั้งอับดอลล่าอานิส เด้งเชือกมาครับรัด ยื้อเวลาซื้อเวลาแล้วครับ
โอ้ย
โอ้โห
แหมถ้าโดนนี่ไม่อยากจะคิดเลยครับหมัดนี้
มาแบบแรงมีแรงเฉื่อยเลยครับ
มีอีกไหมครับอับดาลานิสครับ แลมโบ้ก็อยู่ในโหมดของการป้องกันตัวแล้วครับ ขยับ
อ้าว
เตะคู่ครับ ก็บังเก็บอาวุธนะครับโอ้ย
แม่เหนื่อยใช้ได้ครับวันนี้ครับแรมโบ้ครับดูจากสีหน้าแววตา
แล้วก็เป็นแรมโบ้เจพาวเวอร์รูปสมุยครับหรือว่าแรมโบ้เพชรปตอครับโอ้โหอาศัยความเก๋าอาศัยความแม่นครับ ดักจังหวะครับขวาชัยเหนืออับดอลลานิสจากอิหร่านไปได้แบบโอ้ใส่กันยับเลยครับคู่นี้